สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของ รัสเซียยูเครนนะครับเกี่ยวกับการเจรจาเพื่อที่จะยุติสงครามความขัดแย้งที่เกิดขึ้น โดยทางด้านโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้น ได้ออกมากล่าวนะครับว่าเขามีการสนทนาทางโทรศัพท์อย่างสร้างสรรค์ อย่างมากกับสตีฟวิตคอฟผู้แทนพิเศษด้านสันติภาพของโดนัลด์ทรัมป์และทางด้านจาเรด คุชเนอร์ลูกเขยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรื่องแผนการสันติภาพ เซเลนสกี้ระบุนะครับว่าพวกเขาได้หารือกันถึงวิธีการที่จะรับประกัน ว่ารัสเซียนั้นจะปฏิบัติตามข้อตกลงที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อยุติสงครามกับยูเครน และเขาก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับสหรัฐต่อไป เจ้าหน้าที่ทีมเจรจาของยูเครน ได้เข้าร่วมการสนทนาทางโทรศัพท์ดังกล่าวด้วย โดยเข้าร่วมจากเมืองไมอามี่ของสหรัฐซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกเขากำลังดำเนินการเจรจาเรื่องการทำข้อตกลงสันติภาพกับรัสเซีย ซึ่งมีสหรัฐเป็นผู้ผลักดันเป็นวันที่ 3 แล้ว แต่ว่ารัสเซียนั้นยังไม่มีท่าทีที่ประนีประนอมใดๆและยังคงทิ้งระเบิดในยูเครนต่อไป ยูเครนเองมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับฝ่ายอเมริกันด้วยความจริงใจเพื่อบรรลุสันติภาพอย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่เซเลนสกี้นั้นได้โพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X นะครับ แล้วเขายังย้ำว่าเราคุยกันครอบคลุมหลายแง่มุมและก็ทบทวนประเด็นสำคัญที่สามารถรับประกันการยุติการนองเลือด และกำจัดภัยคุกคามจากการรุกรานเต็มรูปแบบครั้งใหม่ของรัสเซียได้ ในขณะที่ทางด้านเอมมานูเอล มาครงผู้นำของฝรั่งเศส โพสต์บนโซเชียลมีเดียนะครับว่าเขาได้พูดคุยกับทางด้านเซเลนสกี้แล้ว และก็ขอมอบความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้กับยูเครนอย่างเต็มที่ ฝรั่งเศสนั้นมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับพันธมิตรทั้งหมดเพื่อออกมาตรการลดความรุนแรงและบังคับใช้ข้อตกลงหยุดยิง ก่อนหน้านี้เอมมานูเอล มาครงยืนยันนะครับว่าเขาจะเข้าร่วมการเจรจา กับทางด้านเซเลนสกี้และก็เคียร์ สตาร์เมอร์นายกรัฐมนตรีของอังกฤษรวมถึงฟรีดริช เมิร์ซนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษในวันที่ 8 ธันวาคม 2568 โดยจะมีการหารือเกี่ยวกับการเจรจาระหว่างเจ้าหน้าที่ของยูเครนกับสหรัฐที่กำลังดำเนินอยู่โดยมีเป้าหมายเพื่อหาข้อตกลงรับประกันความมั่นคงหลังสงคราม2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ผู้นำทั้ง4คนหารือกันเรื่องการส่งกองกำลังสันติภาพของยุโรปไปประจำการในยูเครนหลังมีการหยุดยิง ซึ่งเคียร์ สตาร์เมอร์บอกว่ากองกำลังรักษาสันติภาพจะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการรับประกันความมั่นคงของยูเครน แต่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินผู้นำของรัสเซียต่อต้านแนวคิดเรื่องกองกำลังรักษาสันติภาพดังกล่าวโดยระบุว่ากองกำลังใดๆที่ ถูกส่งไปยูเครนจะกลายเป็นเป้าหมายที่ชอบด้วยกฎหมายของรัสเซียในทันที ในขณะเดียวกันนั้นมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนะครับได้ออกมาแสดงความผิดหวังที่ทางด้านโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นไม่ได้ใส่ใจกับแผนสันติภาพของรัฐบาลสหรัฐ โดยโดนัลด์ ทรัมป์นั้นได้กล่าวถึงความพยายามอย่าง เต็มที่ในการสร้างสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครน บอกว่าสหรัฐนั้นพูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินผู้นำของรัสเซียและสหรัฐก็พูดคุยกับโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน แต่ทรัมป์บอกว่าเขาค่อนข้างผิดหวังที่เซเลนสกี้ยังไม่ได้อ่านข้อเสนอซึ่งหมายถึงแผนการสันติภาพของสหรัฐ ทั้งนี้การหารือหลายวันรอบล่าสุดระหว่างสหรัฐกับยูเครนสิ้นสุดนะครับเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนแม้เซเลนสกี้นั้นให้คำมั่นว่าจะดำเนินการเจรจาเพิ่มเติมเพื่อมุ่งสู่สันติภาพที่แท้จริงก็ตาม ขณะเดียวกันนั้นก่อนหน้านั้นไม่กี่วันครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้หารือกับทูตพิเศษสหรัฐก็คือสตีฟวิตคอฟและทางด้านจาเรดคุชเนอร์ลูกเขยของโดนัลด์ทรัมป์ อย่างไรก็ตามครับยูริอุชาคอฟที่ปรึกษาด้านนโยบายต่างประเทศของทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็กล่าวถึงการหารือระหว่างปูตินกับสตีฟวิตคอฟและคุชเนอร์ว่ายังไม่มีข้อประนีประนอมเกี่ยวกับการหารือเรื่องดินแดนของยูเครนที่ตอนนี้รัสเซียนั้นยึดครองอยู่แม้ข้อเสนอบางอย่างของสหรัฐสามารถนำมาหารือต่อยอดได้แต่ว่าสิ่งที่มีการเสนอมานั้นยังไม่ลงตัวสำหรับรัสเซียและจะต้องมีการเจรจาต่อไป ในขณะเดียวกันนั้นยูริอุชาคอฟที่ปรึกษาทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็ได้มีการเปิดเผยเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมาว่ารัสเซียกับสหรัฐอเมริกากำลังอยู่ระหว่างการประสานข้อกำหนดที่ยากลำบากซึ่งจะเป็นตัวกำหนดรูปแบบและชะตากรรมของเอกสารในอนาคตด้วยว่าการระงับข้อพิพาทเรื่องยูเครนนั้นจะออกมาในรูปแบบใด ยูริอุชาคอฟให้สัมภาษณ์กับสื่อรัสเซียว่าเรากำลังจัดทำข้อกำหนดที่ยากลำบากเหล่านั้นเข้าด้วยกันซึ่งควรจะเป็นตัวกำหนดรูปแบบและชะตากรรมของเอกสารในอนาคต โดยคำกล่าวว่า docking ในบริบทนี้หมายถึงการนำเอาข้อเสนอหรือว่าข้อกำหนดที่ซับซ้อนมาจัดวางเพื่อเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน เขายอมรับว่าการจัดทำถ้อยคำที่แม่นยำและการประสานงานกับผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายยังคงดำเนินต่อไป ที่ปรึกษาของ รัฐบาลรัสเซียยังระบุว่ามีบางประเด็นต้องการให้สหรัฐทำการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังและผมบอกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนพื้นฐานอย่างถอนรากถอนโคนต่อเอกสารข้อเสนอของพวกเขาซึ่งเป็นเอกสารที่มีการเคลื่อนไหวและถูกจัดเตรียมอยู่ตลอดเวลา ยูริอุชาคอฟยังเน้นย้ำอย่างหนักแน่นว่ากระบวนการเจรจานี้มีเป้าหมายเพื่อบรรลุการระงับข้อพิพาทในระยะยาวไม่ใช่เพียงแค่การหยุดยิงเท่านั้น ความเคลื่อนไหวตรงนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับในขณะที่สถานการณ์ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้ก็ต้องบอกว่า เป็นสถานการณ์ที่หลายฝ่ายนั้นกำลังจับตามองว่าสถานการณ์ความขัดแย้งนั้นมันจะจบลงอย่างไร ในขณะที่ในแนวหน้าเองโครงสร้างป้องกันเพื่อเก็บกักสารกัมมันตรังสีของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลในประเทศยูเครนก็สูญเสียการทำงานด้านความปลอดภัยหลักหลังจากที่ถูกโดรนโจมตีจนสร้าง ความเสียหายโดยเฉพาะโครงสร้างปิดคลุมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลได้รับความเสียหายซึ่งเป็นการรายงานของทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า IAEA ซึ่งยูเครนอ้างว่ารัสเซียอยู่เบื้องหลังการโจมตีดังกล่าวด้วยโดรน องค์การสหประชาชาติได้รับรายงาน จากทางการยูเครนเมื่อวันที่ 4 ว่ามีโดรนหัวรบระเบิดเอาอานุภาพสูงโจมตีโครงสร้างปิดคลุมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลในภูมิภาคเคียฟประเทศยูเครนทำให้เกิดไฟไหม้และเกิดความเสียหายที่บริเวณ แผ่นป้องกันด้านนอกเหนือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์หมายเลข 4 ที่ระเบิดในปี 1986 จนปล่อยกัมมันตภาพรังสีไปทั่วทวีปยุโรปแต่ว่ารัสเซียก็ปฏิเสธว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังการส่งโดรนโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล IAEA ได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายโครงสร้างปิดคลุมที่ทำจากเหล็กที่เพิ่งสร้างเสร็จในปี 2019 โดยราฟาเอล กรอสซี่ผู้อำนวยการ IAEA กล่าวถึงผลการลงพื้นที่สำรวจความเสียหายว่าโครงสร้างปิดคลุมได้สูญเสียการทำงานด้านความปลอดภัยรวมถึงขีดความสามารถในการกักเก็บสารกัมมันตรังสีแต่ระบบโครงสร้างรับน้ำหนักและระบบตรวจวัดไม่ได้รับความเสียหายหนัก กรอสซี่บอกว่ามีการซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วแต่ยืนยันว่าต้องมีการซ่อมแซมครั้งใหญ่เพื่อไม่ให้ความเสียหายของโครงสร้างแย่ไปมากกว่านี้และเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถรักษาความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ได้ในระยะยาว อย่างไรก็ตามรายงานของข้อมูล ของสหประชาชาตินั้นบอกว่าระดับกัมมันตรังสียังอยู่ในระดับปกติและคงที่รวมถึงยังไม่มีรายงานการรั่วไหลของสารแต่อย่างใดทั้งนี้รัสเซียนั้นเคยเข้ายึดพื้นที่ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลเป็นเวลานานกว่า1เดือนในช่วงต้นของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ในขณะที่กองทัพรัสเซียพยายามเคลื่อนทัพมุ่งหน้าไปยังกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนอกจากนั้นท่านยังสามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับเพียงแค่เดือนละ100 บาทเท่านั้นเองหรือว่าท่านนั้นจะร่วมสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็ 169-342-5111 นะครับ 169-342-5111 หรือว่าคุณผู้ชมนั้นจะสามารถ สนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ